คุณกำลังดูขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่เร็วกว่าเสียงถึง 20 เท่ามองไม่เห็นจับไม่ได้และยากจะสกัด นี่คืออาวุธที่เปลี่ยนสมดุลอำนาจในเอเชีย DF-17 จากจีนมาพร้อมเทคโนโลยี Hypersonic Glide Vehicle ที่น่ากลัวที่สุดในศตวรรษนี้แล้ว ถ้ามันปรากฏในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในไทยล่ะ ประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลหรือมีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีนี้หรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกทั้งหมด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Carcrafted ช่องที่เรานำเสนอเทคโนโลยีการทหาร รถยนต์และระบบอาวุธระดับโลกในมุมมองของไทยแบบเข้มข้น ชัดเจนเข้าใจง่ายพร้อมเปิดโลกป้องกันประเทศของคุณให้กว้างขึ้น ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดเชิงลึกของ DF-17 ขีปนาวุธบรรทุก Hypersonic Glide Vehicle หรือ HGV ที่อาจกลายเป็นอาวุธเปลี่ยนเกมในแถบเอเชีย พร้อมวิเคราะห์ว่าประเทศไทยจะเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ได้หรือไม่ มีความเป็นไปได้อย่างไร และราคาที่แท้จริงของระบบนี้ในปี 2026 จะอยู่ที่เท่าไหร่ DF-17 หรือ DONGFENG 17 คือขีปนาวุธจากจีนที่มีจุดเด่นพิเศษ คือการบรรทุกหัวรบ Hypersonic Glide Vehicle หรือ HGV ซึ่งต่างจากขีปนาวุธทั่วไปโดย HGV จะสามารถแยกตัวจากจรวดในชั้นบรรยากาศ และร่อนลงเป้าหมายด้วยความเร็วที่สูงมากถึงแมค 5-10 พร้อมความสามารถในการหลบหลีกและเปลี่ยนทิศทางระหว่างบิน ทำให้ระบบป้องกันอากาศทั่วไปแทบจะไม่มีทางตรวจจับหรือยิงสกัดได้ทันเวลา จุดเริ่มต้นของ DF-17 นั้นพัฒนาขึ้นจากแนวคิดของสงครามรุ่นใหม่ ที่ต้องการโจมตีเป้าหมายในระยะไกลโดยใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีจากจุดยิงที่ปลอดภัย DF-17 ถูกออกแบบโดยบริษัทของกองทัพจีน CASC China Aerospace Science and Technology Corporation และได้ทำการทดลองยิงสำเร็จตั้งแต่ปี 2017 โดยเริ่มเข้าประจำการจริงในหน่วยรบของกองทัพปลดแอกประชาชนจีนตั้งแต่ปี 2019 ในปี 2026 มีรายงานว่าจีนมี DF-17 ประจำการมากกว่า 150 ลูก และมีการพัฒนาเวอร์ชันใหม่ที่สามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ รวมถึงหัวรบชนิด EMP Electromagnetic Pulse ที่สามารถทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเมืองเป้าหมายได้ภายในไม่กี่วินาที แต่ประเด็นสำคัญคือในบริบทประเทศไทยเราจะได้รับผลกระทบหรือมีโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีนี้หรือไม่ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ประเทศไทยอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญระหว่างจีน อินเดียเวียดนามและมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งทำให้ไทยมีบทบาทในเกมอำนาจใหม่ แม้ประเทศไทยจะไม่ใช่พันธมิตรโดยตรงของจีน แต่มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการทหารและการฝึกอบรมที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เช่นโครงการฝึกคอบราโกล การจัดหารถถัง VT4 และเรือดำน้ำ S26T จากจีน ในบริบทนี้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าจีนอาจพิจารณาขาย DF-17 เวอร์ชันส่งออกให้กับพันธมิตรบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งรวมถึงไทยภายใต้ข้อจำกัดบางประการโดยไม่มีหัวรบนิวเคลียร์และมีรัศมีโจมตีที่จำกัดลง ราคาของระบบ DF-17 ในปี 2026 ไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลจีน แต่จากการวิเคราะห์ของสถาบัน Jane's Defense และ Global Firepower คาดว่า 1 ชุดของระบบยิง DF-17 รวมทั้งรถลำเลียงระบบควบคุมและหัวรบ HGV จะมีราคาประมาณ 60-75 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ระบบยิง Launch System โดยไม่รวมต้นทุนการฝึกอบรมการบำรุงรักษาและการจัดการคลังแสง หากประเทศไทยพิจารณาจัดหา DF-17 จริง อย่างน้อยจะต้องใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า 200 ล้านดอลลาร์สำหรับระบบขั้นต่ำ 3 ชุดพร้อมการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ประมาณ 100 นายในระยะเวลา 2 ปี แน่นอนว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีระดับนี้จะต้องแลกกับหลายอย่าง เช่นความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาซึ่งยังเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงหลักของไทย รวมถึงข้อจำกัดด้านนโยบายความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับอาวุธชนิดรุก Offensive Strategic Weapon ซึ่ง HGV จัดอยู่ในกลุ่มนี้ นอกจากนี้ระบบ HGV ยังต้องการการประสานกับระบบเรดาร์ขั้นสูงที่สามารถติดตามเป้าหมายระยะไกล เช่นระบบ Over the Horizon Radar หรือระบบตรวจการดาวเทียม ซึ่งประเทศไทยยังไม่มีในปัจจุบัน หากไทยต้องการใช้งาน HGV อย่างมีประสิทธิภาพอาจต้องลงทุนเพิ่มในโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีอีกหลายพันล้านบาท แต่หากไทยได้รับเทคโนโลยีบางส่วน เช่นเวอร์ชันลดความสามารถลงหรือนำมาใช้ในเชิงวิจัยและพัฒนา เช่นเดียวกับโครงการที่ไทยเคยทำกับจีนในด้านอากาศยานไร้คนขับ UAV ก็อาจเปิดประตูสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศเอง เทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกไม่ใช่เพียงเรื่องขององค์การรบในอนาคต แต่มันคือเครื่องมือสร้างอำนาจต่อรองในระดับภูมิภาค ช่วยให้ประเทศเล็กอย่างไทยมีบทบาทในเวทีโลกได้หากใช้อย่างชาญฉลาด หลายประเทศในอาเซียนเริ่มจับตาและวิจัยเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกอย่างใกล้ชิด เช่น อินโดนีเซียมีโครงการพัฒนา HTV และสิงคโปร์เริ่มลงทุนใน Radar and AI Tracking System เพื่อเตรียมรองรับภัยคุกคามแบบใหม่ หากประเทศไทยไม่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ อาจตกขบวนเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนโลกทั้งใบไปแล้ว ดังนั้นคำถามสุดท้ายคือประเทศไทยควรพิจารณาจัดหา DF-17 หรือไม่ คำตอบไม่ใช่ใช่หรือไม่เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่เรามีวิสัยทัศน์แค่ไหน ต่ออนาคตขององค์การป้องกันประเทศระบบอย่าง DF-17 คือเทคโนโลยีที่อาจสร้างหรือทำลายความมั่นคงของประเทศได้หากใช้ผิดทาง ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้ครับ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม Auto Carcrafted ไว้ด้วยนะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่พร้อมอาวุธและเทคโนโลยีทหารที่ล้ำสมัยจากทั่วโลก แต่เล่าผ่านมุมมองของประเทศไทยโดยเฉพาะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ